ไปเจอคลิปหนึ่งนะฮะที่เป็นกระแสอยู่ทาง Twitter นะครับในช่วงประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมนะเป็นคลิป BTS ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงผู้โดยสารรถไฟฟ้า BTS นะครับซึ่ง ถ้าดูเพลินๆเนี่ยมันก็ จะดูคล้ายๆกับเป็นคลิปที่ BTS เขา พยายามที่จะส่งข้อความอะไรอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บริการ หรือการรับความคิดเห็นอะไรบางอย่างจากประชาชนก็ได้นะแต่ว่าพอมารู้ความจริงว่าจริงๆเป็นคลิปทวงหนี้รัฐบาลเนี่ยนะครับก็เลยจะต้องมาทำ reaction กันซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันแล้วกัน
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารรถไฟฟ้า BTS ทุกท่านครับตามที่ปรากฏข่าวสารผ่านสื่อมวลชนในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับความพยายามแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินที่รัฐบาลโดยกรุงเทพมหานครแบกรับค่าก่อสร้างส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกและค่าโดยสารไม่สูงจนเกินไปรวมทั้งสิ้นกว่าแสนล้านบาทโดย
อันเนี้ยมันเป็นข่าวมาอยู่แล้วนะครับใครที่ติดตามข่าวเรื่องรถไฟฟ้า สายสีเขียวนี่ก็น่าจะ เคยได้ยินอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า ตัวหนี้แสนล้านนี่ในรายละเอียดนี่น่าจะต้องไปหาข้อมูลดูนะครับว่ามันทำไมถึงบานตะเกียงไปขนาดนั้นนะครับ
กรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นได้เสนอแนวทางการแก้ปัญหาด้วยการขอให้เอกชนรับภาระหนี้สินทั้งหมดกว่าแสนล้านบาทจากภาครัฐและกรุงเทพมหานครไป เพื่อไม่ให้เป็นภาระต่องบประมาณแผ่นดิน
ผมฟังอันนี้มันก็ประหลาดเหมือนกันนะคือลองนึกภาพดูนะเหมือนกับ กรุงเทพมหานครเป็นหนี้ อยู่ประมาณสักแสนล้านแล้ววันดีคืนดีก็ บอกทาง ฝ่ายที่เขาเป็นคนเดินรถอยู่ บอกว่าเฮ้ย มึงเอา หนี้แสนล้านนี้ไปได้ป่าวะ แสดงว่ามันก็น่าจะมี อะไรบางอย่างที่เป็นจุดแรกนะครับซึ่ง ก็น่าจะเป็นสัมปทานแหละนะครับ
โดยรัฐจะอนุญาตให้สัมปทานเอกชนในการเดินรถ 30 ปี ทั้งนี้ต้องกำหนดค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวตลอดสายทุกเส้นทางสูงสุด 65 บาทเท่า
30 ปีนะครับแล้วก็ จะต้องให้มีค่าโดยสารราคาไม่เกิน65 บาทคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเราเคยได้ยินข่าวใช่ไหมที่เขาบอกว่าค่าโดยสารเนี่ยถ้าหากว่าปล่อยให้ ทางภาคเอกชนเขาจัดการเรื่องของการรับภาระหนี้นี้ไปเนี่ยอาจจะทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับในสายที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยนะค่าโดยสารทะลุไปร่วมๆประมาณเกือบ140 บาทหรือ130กว่าบาทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็เป็นกระแสออกมาเต็มไปหมดเลยนะว่าทุกวันนี้รถไฟฟ้ามันแพงอยู่แล้วอะไรเงี้ย นะครับแต่เราไม่เคยรู้เหตุผลจริงๆเลยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ
น ซึ่งข้อเสนอดังกล่าวได้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีมาเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ยังไม่ได้รับความเห็นชอบ บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือรถไฟฟ้า BTS ได้ให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการสนับสนุน และร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าวมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควร กรุงเทพมหานครโดยบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด ไม่ได้ชำระค่าจ้างเดินรถ จนเป็นเหตุให้มีภาระหนี้ติดค้างนับตั้งแต่เดือนเมษายน 2560 จำนวน 9,602 ล้านบาท
อันนี้คือแสดงว่าตัวบริษัทแม่เองอ่ะก็คือเขาจะต้องจ้างซับออกไปนะในเรื่องของการเดินรถนะแต่ทำให้เรื่องของ เงินที่เป็นภาระหนี้อยู่เนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีเนี่ยนะครับทำให้ทางตัวบริษัทแม่เองเขาก็ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายเงินให้กับทางซับนะ9,600 ล้านเลย60ถึงปีนี้ปี64ใช่ไหมครับ4 ปี4 ปีก็ nearly ปีละเกือบ 3,000 ล้านอยู่ปี 2,000 กว่าล้านนะ
และหนี้ค่าซื้อระบบการเดินรถไฟฟ้าและเครื่องกล ที่ถึงกำหนดชำระจำนวน 27,668 ล้านบาท รวมทั้งสิ้นประมาณ 30,000 ล้านบาทซึ่ง
แสดงว่าตัว BTS เองคือเป็นหนี้ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 30,000 ล้านนะครับโดยที่ 30,000 ล้านตัวนี้เนี่ย คือจริงๆถ้าสมมติว่า BTS เขาได้สัมปทานไปอีก30 ปีคือเท่าที่ฟัง จากคลิปเนี้ยมันเหมือนกับว่าจริงๆ BTS เขาก็รับเงื่อนไข แล้วก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือทางภาครัฐในเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่อันนี้มันเป็นฟังความคือมันเป็นฟังความจากด้านของ BTS ไง แต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยเราได้ฟังความด้านเนี้ยจากสื่อมาโดยตลอดที่เป็นในมุมของการที่ว่า กรุงเทพมหานครแบกรับหนี้อ่ะแล้วก็กรุงเทพมหานครก็พยายามที่จะเคลียร์หนี้ตัวนี้แต่เราก็ไม่ได้มีฟังโอกาส ในด้านของที่ทาง BTS อธิบายเลย
ภาระทางการเงินที่มากเกินกว่าบริษัทจะแบกรับต่อไปได้ บริษัทจึงมีความจำเป็นต้องยื่นหนังสือทวงถามเรื่องการชำระหนี้ ซึ่งจนถึงขณะนี้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบยังไม่ชำระหนี้ให้กับบริษัทแต่อย่างใด
ผู้ที่มีหน้าที่ยังไม่รับผิดชอบ ผู้ที่มีหน้าที่ยังไม่รับผิดชอบนี่ คือถ้าตามความเข้าใจเนี่ย มันก็น่าจะเป็น อะไรล่ะกระทรวงคมนาคมเหรอ หรือกรุงเทพมหานครไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นกรุงเทพมหานครเพราะว่าเขาแบ่งผลกำไรให้ทางกรุงเทพมหานครแล้วเขาแบกรับหนี้มาแล้ว รัฐบาลเหรอแสดงว่าเรื่องอันเคสเนี้ยมันต้องมี อะไรบางอย่างที่รัฐบาลเนี่ยโดยกระทรวงคมนาคมเองหรือโดยตัวรัฐบาลเองอ่ะไม่ได้ให้ผลตอบแทนเขา เท่าที่ ควรจะเป็นตามที่ระบุไว้ ตามที่สัมปทานระบุไว้อย่างเงี้ยมันก็น่าจะออกเป็นลูกนี้นะถ้าฟังจากที่ฟังที่เขาอธิบายนะฮะทางส่วนของผู้บริหารนะ
ข้อเท็จจริงและสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น บริษัทได้พยายามอย่างที่สุด ที่จะร่วมรับผิดชอบในการหาแนวทางแก้ไขข้อขัดข้องที่เกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาที่ซ้อนปัญหาอยู่ภายใน ซึ่งบริษัทเองไม่สามารถก้าวล่วงได้
ปัญหาที่ซ้อนปัญหาอยู่ภายในซึ่งบริษัทเองไม่สามารถก้าวล่วงได้คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยนะครับ มันก็คือ มีมือที่มองไม่เห็น ที่มาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ แล้วก็เป็นส่วนขัดขวาง ที่ทำให้การ จ่ายเงินตรงก้อนเนี้ย มันมาไม่ถึงทาง BTS
ประกอบกับมีบุคคลบางกลุ่มบางฝ่ายอาจต้องการที่จะไม่ให้เรื่องดังกล่าว ได้รับการแก้ไข
อ่ะคำถามเนี้ยคือผมอะตอนที่ฟังคลิปตอนแรกอะผมประหลาดใจเหมือนกันว่าทำไมผู้บริหารถึงใช้คำตรงนี้ว่าอาจต้องการที่จะไม่ให้เรื่องดังกล่าวได้รับการแก้ไขคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ในมุมมองแบบนี้แสดงว่าจุดมุ่งหมายของคนที่คิดแบบนี้ถ้าเป็นไปตามที่ทางฝ่ายบริหารของ BTS เขา อธิบายมาแบบนี้ มันหมายความว่าจุดมุ่งหมายคือ 1 ต้องการให้ BTS เจ๊ง 1 นะ 2 ต้องการฮุบเอาสัมปทานตรงเนี้ย มาไว้ที่ตัวเองเพราะ BTS เจ๊งไง หรือ BTS ไปต่อไม่ได้ไงผลสุดท้ายต้องขายสัมปทานนึกออกไหม หรือ 3 ก็คือต้องการให้มันเจ๊งเลยทั้งระบบ แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นประเด็นขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของ การเมืองหรือว่าประเด็นทางเรื่องของ การคลังเองก็ตาม มันมีอยู่แค่3เหตุผลเท่านั้นแต่ถ้าดูอย่างเงี้ยผมมีความรู้สึกว่า ถ้าในเชิงของเชิงสัมปทานนะซึ่งเราไม่ได้มีความรู้เรามีความรู้ค่อนข้างจำกัดมากผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของการที่ ต้องการให้ BTS ไปต่อไม่ได้หรือต้องการที่จะเอาสัมปทานตัวเนี้ยให้ BTS คายออกมา30 ปีตรงเนี้ยแสดงว่าเขาคงมองว่า30 ปีตรงเนี้ยสัมปทานตรงเนี้ยมันมีมูลค่าที่สามารถที่จะทำให้ตัวหนี้ที่ BTS พึงจะรับเนี่ยเป็นแสนล้านเนี่ยมันสามารถที่จะใช้หมดได้โอ้โห30 ปีนี่มันได้เงินแสนล้านเลยมันก็ เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะผมเองก็ไม่คิดอย่างนั้นนะว่าแบบ ค่าเดินรถ หรือว่ารายได้จากการเดินรถหรือจะด้วยรายได้ทางไหนก็แล้วแต่ของทาง BTS ที่จะได้สัมปทานจาก รถไฟฟ้า สายที่เกี่ยวข้อง นี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ขนาดนั้นนะ
และพยายามสร้างประเด็นต่างๆขึ้นมาเพื่อคัดค้านต่อต้าน โดยไม่สนใจว่าหากปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไข จะสร้างความเดือดร้อนเสียหายเกิดขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะกับผู้โดยสารและประชาชนที่มาใช้บริการ
ข้อนี้คือถ้าพอฟังปุ๊บอะครับคือมันเป็น2มุมเหมือนกันคือเราไม่สามารถแน่ใจได้ว่าในมุมเนี้ย BTS พูดในเชิงของการที่โยนบาปไปให้ทางบุคคลที่หรือกลุ่มบุคคลหรือคณะที่ทาง BTS อ้างนะว่าเขาขัดขวางเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้ตัวประมาณสัก 30,000 ล้านตรงเนี้ยนะ เขาโยนบาปไปให้กลุ่มนี้หรือเปล่าว่าเฮ้ยคนกลุ่มนี้เอาประชาชนเป็นตัวประกันหรือในขณะเดียวกันทาง BTS เองนั่นแหละที่เป็นคนที่เอาประชาชนมาเป็นตัวประกันคือมันฟังเงี้ยมันฟังได้ทั้งสองมุมไงแต่ว่าพอเรามานั่งนึกย้อนว่าการที่ BTS ออกมาแถลงแบบนี้ผ่าน YouTube แล้วประกาศออกมาเนี่ย ผมว่า ตัวเขาเองถึงแม้ว่าเขาจะเลือกเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันนะแต่มันก็คงสุดๆแล้วจริงๆอ่ะเพราะถ้าพูดถึงความเป็นจริงคือมันไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่ดีเลยอ่ะแล้วถ้ามันไม่รู้สึกได้ว่า คือผมว่าถ้า BTS รู้สึกว่า30 ปีสัมปทานตรงนี้แล้วมันจะไม่คุ้มอ่ะเขาไม่เอาตั้งแต่แรกนึกออกไหมคือเขาก็ยอมสละเลยตั้งแต่แรกนี่เขาคงประเมินแล้วว่ามันได้แต่ผลสุดท้ายมันไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็นไงคือ ไอ้เงินที่มันควรจะได้มันไม่ได้อะมันก็กลายเป็นว่าต้องออกมาทวงเงินแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่ว่าเอาประชาชนมาตั้งแล้วก็บอกเลยว่าเฮ้ยวันนี้คุณไม่นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชนเหรอ ในขณะเดียวกันตัวเขาเองก็เอามุมเนี่ยมาเป็นตัวขู่ไกลๆเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าหากว่าไม่ได้รับการแก้ไขแล้วเขาไปต่อไม่ได้ผลสุดท้ายคนที่ต้องตกระกำลำบากแล้วก็รับภาระไปคือประชาชนนะ
ตลอดระยะเวลากว่า 21 ปีที่ผ่านมา บริษัทขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ตลอดมา และมีส่วนร่วมในการทำให้การจราจรในกรุงเทพมหานครมีความคล่องตัวมากขึ้น บริษัทขอยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้บริการระบบขนส่งมวลชนที่ดีที่สุดสำหรับประชาชน จะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะดูแลผู้โดยสารทุกท่านอย่างดีที่สุด แต่อย่างไรก็ตามปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นของรัฐ ซึ่งโดยลำพังบริษัทเองไม่สามารถแก้ไข
หน่วยงานอื่นของรัฐข้อนี้คือถ้าเรามานั่งไล่ดูก็คืออ่ะที่เกี่ยวข้องผมว่ากระทรวงการคลังอะเกี่ยว แล้วน่าจะเป็น ไม่เหมือนแม่งานอะแต่น่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องหลักเลยล่ะแต่ผมไม่เข้าใจในเรื่องนี้เหมือนกันว่าในความเป็นจริงแล้วมุมเนี้ยกรุงเทพมหานครเกี่ยวด้วยหรือเปล่า เช่นกรุงเทพมหานครยังคงต้องได้รับส่วนแบ่งจาก ค่าเดินรถตรงนี้ในอัตราเท่าเดิมได้หรือไม่นึกออกไหม คือมันอาจจะเป็นมุมที่ทาง BTS เองเขาต้องการที่จะกดดันไปทางกรุงเทพมหานครก็ได้ว่าเฮ้ยชั่วโมงนี้เขาไม่ไหวแล้วนะถ้าหากว่าไม่ยอมจ่ายหนี้ตรงนี้ออกมาคือกรุงเทพมหานครก็ไม่ควรที่จะได้ส่วนแบ่งทางเรื่องของค่าเดินรถตรงนี้ด้วยไม่ควรจะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะได้เอาเงินส่วนนี้มาเป็นตัวที่ชดเชยตัว 30,000 ล้านที่เขายังไม่ได้รับยังไม่ได้รับการชำระ ตามสิทธิที่ควรจะได้
ให้ประสบความสำเร็จได้ และสุดท้ายอาจนำไปสู่สถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนได้ บริษัทจึงขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงและสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านทราบในเบื้องต้นขอบคุณครับ
เอาล่ะจากที่ผมฟังมานะครับผมใน BTS ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงผู้โดยสารรถไฟฟ้า BTS เนี่ยนะครับคือมันเป็นภาพอีกมุมหนึ่งที่ถูกฉายออกมาจากทางฝั่งของ BTS เองนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกได้ว่า คือระบบขนส่งมวลชนเนี่ยมันเป็นระบบที่จะต้องเป็นบริการประชาชนนะแต่ว่าในเคสนี้เนี่ยมันเนื่องจากมีการยกเอาหนี้ก่อสร้างตรงนี้โยนไปให้ทางภาคเอกชน ซึ่งแน่นอนก็คือทางหัวเรือหลักก็คือทาง BTS นะโดยที่มาแลกสิทธิ์ในเรื่องของสัมปทานตรงนี้ แต่ว่าผลสุดท้ายพอมันมีเรื่องของเงินก้อนใหญ่ๆ2ก้อนประมาณ 9,000 ล้านกับ 21,000 ล้านเนี่ยรวมกันเบ็ดเสร็จประมาณสัก 30,000 ล้านเนี่ยที่มันไม่ได้ รับการ ชำระผมใช้คำนี้เลยแล้วกันนะจะภาคส่วนของรัฐบาลส่วนไหนก็แล้วแต่ละทำให้ BTS ออกคลิปออกมาทวงเงิน เคสเนี่ยผมว่าเป็นเคสของการที่ BTS อาจจะออกมาขู่ไกลๆนะอันนี้ การ reaction น่ะ มัน reaction ได้ตามที่เขาส่งสารมาเท่านั้นนะครับผมนะส่วนใดรายละเอียดหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าพอคลิปนี้มันถูกฉายออกไปเนี่ยแน่นอนทางภาครัฐเขาก็ต้องออกมาตอบโต้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะกับเรื่องนี้ซึ่งกว่าจะถึงวันนั้นก็น่าจะเป็นวันจันทร์เป็นอย่างน้อยนึกออกไหมครับและถ้าหากว่าตอบโต้ในวันจันทร์ไม่ได้ก็จะติดวันหยุดสงกรานต์อีกก็น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับผมนะเขาก็การปล่อย timing ออกมาเขาก็คงคิดไว้แล้วแหละว่าโอเคให้มัน timing เรื่องของการปล่อยคลิปออกมามันอยู่ในระดับอยู่ต่อเนื่องไปในวันเสาร์อาทิตย์และดีไม่ดีอาจจะอยู่ต่อเนื่องยาวไปจนถึงช่วงสงกรานต์เลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าการ reaction อันนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นการ ไม่ใช่แค่ออกมาส่งสารให้กับทางภาคประชาชนนะ แต่มันเป็นการประจานอะไรบางอย่างนะครับผมนะกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับและแน่นอน มันสื่อให้เห็นว่าในคำคำหนึ่งที่มันถูกพูดถึงนี่คือรัฐบาลแห่งถังแตกเนี่ย มันอาจจะเป็นจริงก็ได้โดยการที่ BTS ออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถ้าหากว่าไม่มีกรณีนี้บางทีกรุงเทพมหานครอาจจะอยู่ในภาวะของหนี้สินล้นพ้นตัวตั้งแต่ค่าก่อสร้างแสนล้านตรงนั้นแล้วก็เป็นไปได้ รอติดตามนะอันนี้คือ reaction ครับผมนะฮะกับ BTS เห็นเป็นประเด็นร้อนนะครับผมนะฮะในช่วงตอน 4-5 ชั่วโมงที่ผ่านมาผม yes ปริเยศครับ